สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บีมก็มีอะไรดีๆจะมาบอกเพื่อนคนพิเศษคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนรักกัน ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนรักกันค่ะ เมื่อวานเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกา พ.ศ. 2559 เป็นงานวันเกิดของเขานะคะ ก็วันนี้วันที่ 7 เนาะ ก็อาจจะให้แบบ โอ้ยฟ้าร้อง ก็อาจจะให้ผิดวันเพราะว่าทำช้าเนาะ แล้วก็มาให้กลางฝนตกอย่างเงี้ย เพราะว่า ไอ้ฝนไม่เป็นใจเอ้ย ก็ช่างมัน ใบเตยก็มีช่องตัวเอง ชื่อว่า baitioegame TV อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วสำหรับของขวัญพิเศษ ของขวัญพิเศษฝนตกหนักแล้ว ไปหลบในบ้านก่อน สำหรับของขวัญพิเศษที่ใจให้ใบเตยนะคะ ก็คือน้องหมาตัวนี้ อาจจะดูไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวจะลงกันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวจะลงให้ดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ ใบเตยลาก่อนนะ ฝนตกหนักมากเลยยายค่ะถ่ายต่อนะคะ หลังจากตอนนั้นที่เราแบบฝนตกหนักเนาะ ก็วันนี้ก็ตอนนี้ก็หายตกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาสุขสันต์วันเกิดใบเตยกัน เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆน้องหมานะ ถูกใจหรือเปล่า อาจจะสร้างไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็สุขสันต์วันเกิดนะเตย บ๊ายบาย